สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ อี พี ที่ สามสิบ วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระองค์นี้นะครับ ครับสำหรับพระที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เรียกว่าพระรอดนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับจะถูกจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีชุดเดียวกับพระสมเด็จนะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้พระองค์นี้มาเมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับ พอดีผมได้ไปเดินตลาดนัดติดแอร์ในห้างห้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นว่ามีพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ วางแผงขายพระเครื่องอยู่นะครับ ด้วยความที่เราเป็นคนชอบพระนะครับ ก็เลยเดินเข้าไปดู ทีนี้พอไปดูนะครับ ก็เห็นว่าหน้าพระของพี่เขาดีมากเลยนะครับ เป็นพระบ้านนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระใหม่นะครับ แล้วก็เป็นพระย่อยนะครับ แต่ก็มีพระองค์นี้นะครับ วางปนอยู่ในแผงพระนะครับ ซึ่งตั้งแต่ที่ผมเห็นครั้งแรกนะครับ ผมก็รู้สึกชอบนะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมานะครับ ตั้งใจว่าจะเช่ามาให้ได้นะครับ เพราะว่าพระองค์นี้นะครับ มีความเก่านะครับ แล้วก็พุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ มองแล้วนวลตานะครับ แล้วก็แตกต่างจากพระเก๊ทั่วไปที่มีอยู่ในสนามพระนะครับ ผมก็เลยเช่าพระองค์นี้มานะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมไม่ทราบนะครับว่าพระพิมพ์นี้นะครับ ออกที่วัดไหนนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะออกที่ทางภาคเหนือนะครับ เพราะว่าศิลปะพระพิมพ์พระรอดเนี่ยก็จะเป็นของทางเหนือนะครับ ก็ใน อี พี นี้นะครับ ก็ถือว่าผมมาโชว์พระรอดนะครับ ที่ผมเช่ามานะครับ เพิ่งเช่ามานะครับ แล้วก็ถือว่าพระองค์นี้เป็นพระเล่นแค่ชอบนะครับ แต่ว่าผมพิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้ก็เลยอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันว่าพระรอดองค์นี้ที่ผมเล่นแค่ชอบเนี่ย ผมมีหลักในการพิจารณาเกแท้อย่างไรนะครับ ทำไมจึงเชื่อว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมได้มาครั้งแรกเนี่ย พระองค์นี้บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมีกาวสองหน้าติดอยู่นะครับ ซึ่งมีลักษณะเก่า นี่นะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นรูปที่ผมถ่ายไว้ตอนที่เช่ามาแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการเอากาวสองหน้าออกนะครับ เพราะว่าจะได้ทำคลิปวิดีโอคลิปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าบริเวณด้านหน้าด้านหลังของพระองค์นี้เนื้อหาทั้งหมดเป็นอย่างไรนะครับ ครับสำหรับหลักในการพิจารณาพระองค์นี้นะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมพิจารณาได้จากพระองค์นี้นะครับ ก็คือความเก่า เพื่อนๆลองดูพระองค์นี้นะครับ ทั้งบริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าองค์พระนะครับ มีความเก่าเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อพระนะครับ เนื้อพระมีความเก่านะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วเพื่อนๆลองดูบริเวณตามซอกนะครับ ตามซอกรักแร้นะครับ หรือว่า ตามซอกข้างๆองค์พระนะครับ จะเห็นว่ามีดินติดอยู่นะครับ นี่นะครับ การติดของดินในลักษณะนี้นะครับ ก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ มองแล้วนวลตานะครับ ไม่มีจุดไหนเลยนะครับ ที่ขัดตาเหมือน เหมือนกับว่าเป็นพระที่ถูกนักปลอมแปลงพระนะครับ ทำการโปะดินนะครับ ลักษณะของการติดตามซอกนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ แล้วเพื่อนๆลองมองนะครับ ตรงจุดบริเวณฐานที่ผมชี้นี้นะครับ จะเห็นว่ามีผงดำๆนะครับ ติดอยู่นะครับ มีผงดำๆติดอยู่นะครับ ซึ่งผงดำๆเนี้ย โดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมก็เข้าใจว่าเป็นขี้เถ้านะครับ พระองค์นี้น่าจะผ่านการเผามานะครับ เพราะว่านอกจากจะมีขี้เถ้าที่เป็นสีดำๆจุดๆที่ติดตามซอกแล้วนะครับ เป็นผงดำๆ ยังมีแผ่นขาวๆนะครับ ติดอยู่ตามซอกด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆเห็นแผ่นขาวๆที่ผมชี้ไหมครับ แผ่นพวกนี้ที่เหมือนฟองเต้าหู้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นขี้เถ้านะครับ ที่เกิดจากการเผานะครับ อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ เป็นความเข้าใจส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่า ถ้าหากว่าเป็นพระนะครับที่ถูก อ่าไม่ใช่สิ เป็นขอนไม้นะครับ หรือว่าเป็นถ่านนะครับ ที่ถูกไหม้ไฟนะครับ มันก็จะมีขี้เถ้าแบบนี้นะครับ ติดอยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าคราบที่เหมือนฟองเต้าหู้แบบนี้มันคือขี้เถ้านะครับ ครับแล้วนอกจากความเก่าของพระองค์นี้แล้วนะครับแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของคราบต่างๆแล้วนะครับ ที่เราสังเกตได้จากบริเวณด้านหน้านะครับเมื่อพลิกมาบริเวณด้านหลังนะครับเพื่อนๆลองมองดูบริเวณ ขอบนะครับเนี่ย บริเวณขอบขององค์พระนะครับ มีคราบที่เกิดจากการเผาไหม้ติดอยู่นะครับ เนี่ย แล้วก็ลองดูเนื้อพระด้านในนะครับ จะแห้งนะครับ เนี่ยครับ และนอกจากความเก่าที่ปรากฏอยู่บน พระองค์นี้แล้วนะครับเพื่อนๆลองพิจารณา ลายเส้นนะครับ ลายเส้นนะครับพิจารณาองค์พระนะครับ เริ่มจากบริเวณใบหน้านะครับจะเห็นว่า พระนะครับ มีความลึก พิมพ์พระนะครับมีความลึกคมชัดนะครับ สังเกตได้จาก แนวเส้นผมนะครับ เป็นร่องเลยนะครับ ตา หูนะครับ หูทั้งสองข้างนะครับ จมูกและก็ปากนะครับโดยเฉพาะปากนะครับซึ่งเป็นจุดที่เล็กมากเลยนะครับเพราะว่าพระองค์นี้นะครับเป็น เพื่อนๆลองเทียบกับ ปลายไม้จิ้มฟันนะครับ เนี่ยนะครับปากเล็กมากนะครับแต่ก็ ยังติดชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ ตาหู เห็นไหมครับ จมูกปาก ขึ้นเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ คือพิมพ์พระมีความคมชัดมากนะครับ แล้วลองมาดูที่องค์พระนะครับเพื่อนๆลองสังเกตตรงร่องรักแร้นะครับถึงแม้ว่าจะมีคราบดินติดอยู่นะครับ แต่ก็สังเกตได้ว่าพระนะครับร่องรักแร้ลึกมากนะครับ เนี่ยนะครับบริเวณขา นะครับขององค์พระนะครับที่ขัดสมาธิเพชรอยู่นะครับ ก็มีความคมชัดนะครับ เส้นฐานมีความคมนะครับ และจุดนี้นะครับก็คือนิ้วโป้งนะครับส่วนตรงนี้ ถ้าหากมองดีๆเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นนิ้วลายๆนะครับ นี่นะครับ จะเห็นมีนิ้วชี้นะครับ นิ้วกลางลายๆนะครับ พิมพ์พระมีความคมนะครับ บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้ไม่ใช่ไม่ได้เป็นพระที่ถอดพิมพ์มานะครับ ถ้าหากว่าเป็นพระที่แกะใหม่แล้วก็ล้อพิมพ์ของพระรอดนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่เมื่อเรามาดูศิลปะการแกะเนี่ย ศิลปะเนี่ยมีความอ่อนช้อยนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ เพื่อนๆอาจสังเกตได้จากใบหน้านะครับ แล้วก็องค์พระ แล้วก็ใบโพนะครับ ที่ปรากฏอยู่โดยรอบเป็นซุ้มรอบองค์พระเนี่ยนะครับ ใบโพนะครับ มีความคมชัดปาณีตนะครับ บ่งบอกได้ว่าช่างนะครับที่ทำการแกะพิมพ์นะครับ มีความปาณีตนะครับ แล้วก็บริเวณตรงจุดที่ผมชี้นะครับ ก็จะมีเส้นแตกนะครับ ของบล็อกของพิมพ์นะครับ เนี่ยนะครับ ขึ้นเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้นะครับ แล้วก็ทีเนี้ยนอกจากพระนะครับ มีความคมชัดของพิมพ์แล้วนะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาเนื้อด้านในของพระองค์นี้นะครับ ตรงบริเวณจุดที่กระเทาะนะครับ จะเห็นว่าเนื้อด้านในนะครับ เป็นสีเทาๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บริเวณพระเกศนะครับ จะเห็นว่าถลอกเล็กน้อยนะครับ ผิวเปิดเล็กน้อยนะครับ ซึ่งพระเกศเนี่ยก็จะมีลักษณะไปทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ หรือทางด้านขวามือของเรานะครับ เนี่ยนะครับ จะเอียงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปลายพระเกศเนี่ยผิวก็จะเปิดแบบนี้นะครับ ลักษณะของเนื้อด้านในก็จะออกสีเทาๆมนๆนะครับอ่าแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมลืมพูดไปนะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาบริเวณจีวรนะครับ ระหว่างอกกับจีวรนะครับ จะมีเส้นเส้นจีวรตัดอยู่นะครับ จะเห็นว่ามีความคมนะครับเนี่ย เพื่อนๆอาจจะมองลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าสะท้อนแสงไฟด้านบนนะครับ ทำให้มองยากนะครับอันนี้ผมจะเรียกเป็นจีวรนะครับ เพราะว่าถ้าหากเป็นสังคติเนี่ยมันต้องพาดตรงลงมานะครับ เนี่ยพระมีความ เก่านะครับ มีความคมเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เนื้อหานะครับของพระนะครับ มีความเก่านะครับ เราสามารถพิจารณาได้จากเนื้อด้านในนะครับ แล้วก็พิจารณาได้จากเนื้อด้านนอกนะครับ เพื่อนๆลองดูเนื้อด้านนอกนะครับ นี่นะครับ อาจจะ จับยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า พระองค์เล็กมากนะครับ คือเนื้อด้านนอกเนี่ย มีความเก่า แล้วก็ บริเวณใต้ฐานของพระองค์นี้นะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีรอยบุบ ซึ่งรอยบุบตรงนี้นะครับ ก็เกิดจาก ช่างนะครับ เขาทำการกดนะครับ กดแล้วก็ดันนะครับ แบบที่ผมทำมือแบบนี้นะครับ กดแล้วก็ดันนะครับ เพื่อที่จะ ดึงพระออกจากพิมพ์นะครับ เพราะว่าเวลาที่ช่างนะครับทำการ ทำการสร้างพระองค์นี้นะครับ ก็จะมีบล็อกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ พระนะครับก็จะปั้นก้อนมวลสารนะครับ แล้วก็กดลงไปในบล็อกแบบนี้นะครับ เมื่อกดลงไปเสร็จแล้วนะครับ เวลาที่จะถอดพระออกจากบล็อกนะครับ เขาก็จะต้องทำการกดและก็ดันนะครับ บริเวณก้นนะครับ แล้วก็กระดกขึ้นแบบนี้นะครับ จะทำให้พระนะครับหลุดออกจากบล็อกนะครับ ซึ่ง จุดที่สังเกตได้นะครับ ว่าก้นตรงนี้มีความเป็นธรรมชาตินะครับ เวลาที่ช่างทำการ กดและก็ดันขึ้นเนี่ย ไอ้ใต้ฐานที่ยุบลงไปนะครับ จะต้องมีลายนิ้วมือปรากฏอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ธรรมชาตินะครับที่เกิดจากการสร้างของช่างนะครับ ซึ่งเป็นการ เกิดที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดนะครับ นี่นะครับ บริเวณจุดที่ผมชี้เนี่ยจะมีลายเส้น เป็นลายนิ้วมืออยู่นะครับ จะเห็นบางๆ นี่นะครับ ต้องพยายามทะแยง ทะแยงให้มันหักเหกับแสงไฟนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดนะครับ เพราะว่าพระองค์เล็กมากนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับ บริเวณหลุมที่ยุบลงไปนะครับ ก็จะมีลายเส้นซึ่งเป็นลายนิ้วมือนะครับ ของช่างที่ทำการสร้างพระองค์นี้ปรากฏอยู่ พระองค์นี้นะครับ คือถ้าเราดู สามร้อยหกสิบ องศา คือดูทุกมุมนะครับ จะเห็นว่า พระองค์นี้ธรรมชาติดีมากเลยนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับ แล้วก็ ผิวสัมผัสเนี่ยที่ผมจับอยู่ตอนนี้นะครับ คือพระมีความแข็งมีความแก่งมากนะครับ บ่งบอกถึงความเก่าของพระองค์นี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็น พระที่ออกที่วัดไหนนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ คือพระรอดเนี่ย พระรอดนะครับ ก็มีการสร้างขึ้นมาหลายวัดนะครับ หลายวัดหลายวาระนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่ พระรอดองค์นี้นะครับ จะต้องเป็นพระปลอมนะครับ อาจจะเป็นพระที่สร้างจาก สร้างขึ้นที่วัด วัดใดวัดหนึ่งนะครับ หรือวาระใดวาระหนึ่งก็ได้นะครับ ทีเนี้ยแม้เราจะไม่รู้วัดนะครับ ไม่รู้วาระนะครับ เราก็สามารถพิจารณาว่าเป็นพระแท้หรือพระปลอมได้ โดยการดูจากองค์พระนะครับ เพราะว่าความเก่าเนี่ย ความเก่าถ้าเป็นนักเล่นพระที่เล่นมาในระดับหนึ่งนะครับ จะต้องมีทักษะนะครับ หรือความชำนาญในระดับหนึ่งที่สามารถแยก เก่าเก๊เก่าเทียมได้นะครับ เพราะว่า ความเก่านะครับ ถ้าหากว่าเป็นนักเล่นพระที่มี ทักษะในระดับหนึ่งนะครับ หรือเล่นพระมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ความเก่าเนี่ยดูไม่ยากนะครับ เก่าเก๊เก่าเทียมเนี่ยมันทำยังไงมันก็ไม่เหมือนกับเก่าแท้นะครับ เก่าที่ พยายามจะทำลอกเลียนแบบเนี่ย นักปลอมแปลงพระนะครับ เขาก็จะทำการหมกการซุก ทำให้พระเนี่ย ปกคลุมไปด้วยคราบฝุ่นต่างๆ คราบ สกปรกต่างๆนะครับ ซึ่ง คราบสกปรกต่างๆที่ถูกทำด้วยความตั้งใจกับคราบสกปรกที่เกิดขึ้น จากความเป็นธรรมชาติของกาลเวลาขององค์พระนั้นๆเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ คราบที่เกิดจากความตั้งใจนะครับ มันจะไม่เนียนนะครับ จุด จุดของคราบนะครับที่ไปหมกไปซุกนะครับหรือไปเกาะติดอยู่เนี่ยมันจะไม่เนียนตานะครับมองยังไงถ้าหากว่าเป็นนักเล่นพระที่มีทักษะในระดับหนึ่งเนี่ยมันจะมองออกอยู่แล้วนะครับระหว่างเก่าเก๊เก่าเทียมนะครับกับเก่าแท้นะครับซึ่งแยกไม่ยากซึ่งผมคิดว่า ทักษะพวกนี้เราสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ได้นะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ จะเข้าสู่วงการพระนะครับแล้วก็อยากจะเล่นพระ เป็นเร็วนะครับ คือผมต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับคือในอดีตเนี่ยผมมาเข้าวงการพระเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยความรู้เกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยมันยังไม่แพร่หลายขนาดนี้นะครับทุกคนมีความรู้ก็พยายามเก็บ พยายามเก็บนะครับไม่บอกไม่บอกคนอื่น นะครับซึ่งมันแตกต่างจากปัจจุบันนี้นะครับทุกคนพยายามที่จะบอกคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็ผมเองเนี่ยก็ลองผิดลองถูกมามาใช้เวลานานหลายปีนะครับกว่าจะเข้าใจคำว่าความเก่าความเป็นธรรมชาติความคม อะไรพวกนี้ที่เซียนพระเขาใช้พูดกันนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักเล่นพระที่กำลังเข้ามาสู่วงการเลยเนี่ยเพื่อนๆจะต้องดูความเก่าให้ออกก่อน แล้วก็ความเก่าเนี่ยจะเป็นประตูนะครับประตูสำคัญที่ทำให้เราดูพระเครื่องเป็นนะครับความเก่าเนี่ย เพื่อนๆสามารถมองได้จาก ของใช้ภายในบ้านนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้อง ต้องมีหลักก่อนหลักอย่างแรกเลยคือเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเพื่อนๆอยากเล่นพระเนื้อไหน เนื้อดินเนื้อชินเนื้อผง นะครับหรือว่าเป็นพระ โลหะ เป็นพระเนื้อทองเหลือง หรือที่เราเรียกกันเนื้อว่าเนื้อทองผสมเนี่ยคือเพื่อนๆต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเพื่อนๆอยากเล่นพระเนื้อไหนแล้วเพื่อนๆไปหาของเก่าที่เป็นเนื้อนั้นดูเนื้อตะกั่วถ้าเพื่อนๆจะเล่นพระเนื้อตะกั่วเพื่อนๆก็ต้องไปดูว่าตะกั่วเก่า แต่ละช่วงอ ของเวลา มีความแตกต่างกันอย่างไรเพื่อนๆต้องมีตัวอย่างของโลหะ ตะกั่วเก่าร้อยปีตะกั่วเพิ่งสร้างตะกั่วเก่าห้าสิบปีเป็นอย่างไรทองเหลืองเก่าร้อยปีทองเหลืองเพิ่งสร้างทองเหลืองห้าสิบปี มีลักษณะอย่างไรพระผงเก่า แท้ ร้อยปีห้าสิบปีเพิ่งสร้างมีลักษณะอย่างไร นะครับเพื่อนๆจะต้องพิจารณาความเก่าให้เป็นแล้วมันจะทำให้เพื่อนๆหาพระแท้ได้ง่ายแล้วผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย ในสนามพระเครื่องนะครับมีพระแท้พระหลุด ยังมีอยู่นะครับยกเว้นแต่พระหลักนะครับเพราะว่าพระหลักคือมันไม่หลุดมาถึงเราแล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันเซียนใหญ่ๆเขาก็เผยแพร่ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการดูพระหลักเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ช่องทางนะครับ ในการที่รับรู้ ข้อมูลเกี่ยวกับพระหลักเนี่ยมันมีเยอะมากจนปัจจุบันเนี่ยพระหลักเนี่ยแทบจะไม่หลงเหลืออยู่ในสนามพระแล้วนะครับหมายถึงพระหลุดพระหลักที่จะหลุดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากเล่นพระแล้วสนุกเนี่ย โดยส่วนตัวของผมนะผมไม่ได้เน้นเก็บพระหลักนะครับผมก็เก็บไปเรื่อยนะครับ ขอแค่เป็นพุทธศิลป์ที่ผมชอบนะครับผมก็ ผมก็เช่าแล้วนะครับอย่างพระองค์นี้นะครับที่ผมบอกว่าพุทธศิลป์สวยมากนะครับแล้วผมก็เช่ามาเพราะว่าผมดูว่าเป็นพระแท้ เพราะว่าพระองค์นี้นะครับสำหรับผมนะครับแม้ว่าใครจะดูเก๊นะครับแต่ผมไม่สนใจนะครับเพราะว่าผมก็ดูพระตามประสบการณ์ที่ผมเล่นพระมานะครับ แล้วก็ผมมีความเชื่อมั่นว่าพระองค์นี้เป็นพระพระแท้นะครับ แล้วถึงแม้ว่าพระองค์นี้ไม่ว่าจะเป็นพระแท้หรือไม่แท้นะครับพระองค์นี้นะครับก็ถือว่าเป็น ตัวแทนของพระพุทธเจ้าแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรูปแทนของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องเตือนใจเป็นพุทธานุสติให้แก่ตัวผมได้แล้วนะครับเพราะว่าผมก็ห้อยพระนะครับตามความชอบเป็นเครื่องระลึก นะครับให้ทำความดีให้ละเว้นความชั่วอันนี้ก็คือหลักในการห้อยพระของผมนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะมีหลักอย่างอย่างใดนะครับในการเล่นพระของเพื่อนๆก็แล้วแต่นะครับเพราะแต่ละคนก็เข้ามาสู่วงการโดยมีความคิดที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกันนะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับวิธีการ ดูพระองค์นี้ที่ผมคิดว่า ทำไมผมจึงคิดว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับในวันนี้นะครับก็ถือว่า อี พี เนี้ยเป็น อี พี โชว์ของ ที่ผมเล่นแค่ชอบแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ท่านใดนะครับก็อาจจะ นำไปปรับใช้นะครับถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับนำไปปรับใช้ในการดูพระเครื่องของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าผมพูดอะไรผิดพลาดไปบ้างนะครับหรือว่าใช้วาจาใดที่ไม่เหมาะสมนะครับผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอก่อนนะครับขอบคุณมากครับ